ยอมรับนะครับวันๆเนี่ยธุรกิจของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะรัดตัวจริงๆ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมต้องมีความละเอียดถี่ถ้วนมากเลย และคุณทราบไหมครับว่าผมเนี่ย จะเลือกแอร์ที่ราคาถูก หรือเลือกแอร์ที่ประหยัดค่าไฟ แน่นอนครับ ผมเลือกแอร์ที่ประหยัดค่าไฟ เพราะผมจ่ายค่าแอร์เพียงหนเดียว แต่ผมจ่ายค่าไฟฟ้าสำหรับแอร์ทุกวัน ผมก็ทึ่งกับ saijodenki ที่มี Intelligent Inverter มันโดนใจจริง ๆ ครับ ลองคิดดูสิครับ เพียงผมกด Energy Saving Mode ก็เช็คได้เลยว่า แอร์กินไฟชั่วโมงละเท่าไหร่ และเพราะโหมด Energy Saving Suggestion แนะนำวิธีประหยัดไฟได้ตั้ง สี่ วิธี ผมสบายใจครับที่เลือกแอร์ที่ประหยัดค่าไฟคุ้มมากเลยครับ ด้วยเทคโนโลยีของ saijodenki Energy Saving Mode พร้อมให้คุณ หนึ่ง. สามารถตรวจสอบค่าไฟของเครื่องปรับอากาศ ได้ค่าไฟชั่วโมงละเพียงบาทกว่าๆ สอง. สามารถเลือกโหมดประหยัดพลังงานได้ถึง สี่ ระดับ ประหยัดไฟสูงสุด สี่พัน บาทต่อปี แล้วยังมี Engineer Mode แอร์อัจฉริยะที่สามารถเช็คได้เลยว่ามีอะไรผิดปกติ พร้อมให้คุณสามารถตรวจสอบอาการผิดปกติของเครื่องปรับอากาศ และรายงานผ่านมือถือของคุณได้กว่า ยี่สิบ อาการ พร้อมบอกได้เลยจุดที่เสียอยู่ในบ้านหรือนอกบ้าน saijodenki เท่านั้นที่รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ห้า ปีเต็ม ภูมิใจ saijodenki แอร์คนไทยคนแรกส่งขายญี่ปุ่น วันนี้เราต้องมาสนับสนุนคนไทยอย่างจริงจัง เพื่อประเทศของเรานะครับ
Saijodenki.